พี่น้องตัดสินแนวตัดสินคอมเมนต์เนี่ยเอาพิมพ์มาเลยเอาพิมพ์มาเลยสิว่าจะไหนเอาคอมเมนต์หน่อย
เออ
มันก็นั่งอยู่ในแท้ ฮะ นี่บอกโย สร้างว่า มันบอกแค่บอก
บอกแค่นั้นเขาเอาขนลงน่ะ
ผู้ใดเอาลง
นักเรียนสูตรคอลง
เอาสุดลง สร้าง พอเซิร์ฟ พอเซิร์ฟ เจ้าก็เป็นแท็กซี่ เออ เออ
นี่หยัง
บรู้ บรู้ เขาซา เขาซาว่าเจ้ากินต้มอึ่งบ่ บ่ แม่นบ่พอ อีน้อยมันเรา อีขอดกะเว้า
โตสาร
แม่นบ่
บ่แม่นนะ
แม่นอีหลี แม่น แม่นอยู่บ่
บ่ บ่เร็ว ทำเป็นเป็นชะโดแล้ว
แม่นอยู่บ่
แม่นครับเอา นั่น พอใจหลาย
ว่าคุณเราแม่นมาเลยว่า
เพิ่นถามแล้วมึงจะมาแบบ
โอ้ยพี่น้อง ว้าพี่น้องครับ
ยอมแพ้ได้นี่
ยอมแพ้เลย
ยอมแพ้แล้ว
ป้า อีน้อยว่าเป็นความจริงที่ ไปจัดอีน้อยเขา แต่ว่าบักบักหำน้อยไปว่าเมียนบ่นะ
สรุปผู้ใดเว้าแท้เว้าเล่นมาเนี่ย
บ่รู้ มันต้องมาหาเมียน้อย
เอาเมื่อยฮะ เกิดกับว่าถอด ย้อนอยากกันดีเขาหลาย พี่น้องว่าคืออย่างเอายางกุ้งจูกุ้งจูงยังเสีย
นั่งไปกันนั่งเด้อ
แตกเด้อ
แจกเสียให้ก็ได้
ไปจังไหน
ถาม ถามมาเร็ว ถามแล้วก็ว่าไผมาอีน้อยกับอีของคอ อดเราเลยว่า สร้างว่าเถอะพนักว่าเขาไม่ได้เป็นเนี่ยนะเขาว่า เขาว่าตอนนี้จิเมน เขาว่าบักคักเลยว่าเจ้ามีผัว มันเมียนที่บ่เซิร์ชบ่บ่เมียนผู้ใดว่าบ่เมียน
ก็อยากให้ไปเห็นที่เรื่องรถบัสเบ้ากันนุ่งยิงนุ่งยิงว่าเบ้าลูกไฟก็จะเป็นรับเป็นตอนอย่างเงี้ยเนาะ ว่าเบ้านะผู้ไฟเบ้ากันสองคนหยอกกันนุ่งยิงนุ่งยิงใช่ไหม แต่เบิ้งแต่เบิ้ง
สร้างว่า
คือเด็กน้อยได้ตุ๊กตาไหม
บ่ มานี่ไปถามบักบุญบักบักหำมาได้ปะที่นี่บักลามันแม่นคือเขาเว้าอยู่บ่ อันที่กว่ากันน้อยเว้าว่ามันแม่นบ่ ครับไปแล้วมันว่า ซักตายอยู่ ซักนี่ล่ะ
จะเสียไปไปผู้หญิงนี่ปฏิเสธตลอดว่าจอบ
เขาก็ต้องรักนวลสงวนโตละเนาะ
แต่นายผู้แพ้ของผมเงี้ยวเลยเหรอ
เจ้ามีไป เจ้ามีแล้วบ่
อายุว่าท่านมีผู้ใดถือตายแต่คนอยู่นี่ เดียวผัว
คือให้เราเอาไปก่อน คือให้เราไปก่อน
ไอ้เนี่ยเราเป็นคนตลอดแต่เขา
เท่ๆตัว
เอาทุกอย่าง เอาลงรถบ้านดิเสื่อนไปเนี่ย นั่งลำสองลำสองเดี๋ยวนี้ไปไปไปมันลงมาของบ่เห็นเลยมันสอง
ไปกับกิ๊กเพิ่นแล้วบ่
เออไปสองคน
นอนเฟียกันทุกคนเลยกระไร
เอาไปกันแล้ว
สร้างว่า
บ่อยากให้เมียเรามาเห็น
บ่
ให้อยู่ผูกเปว่านอนเปน้ำกัน
นอนเปรย์กันพ่อ
คันเปคันเปเรื่องมาม่ากันนอนน้ำกันแล้ว
นั่น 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 ว่ามาหันขาดคำ
แต่จะฟังพวกแบบไงนึงเลยเนาะ
เรื่องก็ว่าออกไปแม่
เบ้ากับรักเจ้าไงก็รักผู้ที่ปอ
น้อยมันแตกตะเกาได้น้อย
บอยนี่แม่นี่แม่นี่แม่
เจ้าไหนจะไปนั่งล้างเขาแตกวันเหนียว
เสียเงินทนแล้วบัด จักลาร้อยหนึ่งบ่ลูก
แค่บาทเถอะ แต่พันกลัวอยู่บ่
นั่งล้างแตกแล้ว
มันแตกแต่เก่านี่มองนี่
เอา เป็นหัวหน้าพ้นมันสิสมังสมัครแก่เป็นทักนี้
เอาก็คักกันอ่ะ
ตอนมันหลุดแล้วมันเก่าแล้ว
เราเจ้าไหนเปลี่ยนมันอยู่โคราช
เปลี่ยนมาไหนก่อ
เปลี่ยนมันอยู่โคราช
แสดงว่าพ่อผิดบ่
อีจอยเจ้าไหนก็ฉัน พวกเจ้าคิดว่าเจ้าไหนเอา
หลักฐานกับมี่แม่
มันปอตะเก่าได้ล่ะ
หนูก็ออกความผิด
มันมีห้อยบ่ลูก
อันใส่คอมเมนต์ด้วยค่ะ
เอาลองกระเบื้องเด้อพี่น้องกรรมการตัดสินเอาว่าไผผิดไปถือพอกระนั่งก็ขอไปนั่งเฮง
พวกเจ้าจะทักเราเด้อ
คอยนั่งก็คอยนึงแหม
ก็เลยนั่งค่อยๆอยู่แต่ปัญหาพวกแบบเพ่งหนึ่งมาหัน
อาจโยแต่ว่ามันอาจจะพอเองไม่น้อย
ไปพอขึ้นรถก่อนจิมาท่านออกจาก
มันหาเป็นพี่น้อง
เฮ็ดอะไรสิสดใสอะไรบัด
เอาใส่เป็นเงินล่ะ
บอรู้ได้ดิพ่อ
เนี่ยสามสิบบาท
น้อยมีสามสิบบาทเอาซะละน้อย
โอ้ย
สามสิบบาทได้อยู่หน้าห้างมันเนี่ย
เอากาวซื้อกาวต่อเอา
สามสิบก็เอาแต่ว่าอันที่หลังเนี่ยบ้านไปจะไปเก็บเอาดอก
โอ้จะเป็นดอกที่หลังซ้ำตีโอ
อันบอกแตงโม้เอามาให้นี่ไม่ได้ใจอ่อนนะคะว่าจะบอกค่อยๆนะ
โอ้
สร้างว่า
นั่นล่ะ
เฮ็ดอะไรบาท
ขอวัดขาดคำแหม
พ่อกันนั่งก็คอยอยู่ด้วยล่ะไปนั่งเองด้วยล่ะ
พี่น้องแต่แต่ที่ว่าอันไปฉันจะไปบอกเล่นใต้คอมเมนต์ดอก
พ่อนั่งก็คอยอยู่หน่อยพ่อนั่งก็คอยอยู่นี่ล่ะ คือเสี่ยวเพลงเธอหน่อยสามสิบบาทเก่าซะแล้ว
โอ้ยสามสิบบาทซื้อได้ยัง สามสิบบาทก็ไปซื้อร้านเหยียบเลยมาใส่
อยากสิได้เคลียร์เรื่องเขาสิได้เคลียร์เรื่องจากของกันตอนนี้
เอาสิ เดี๋ยวพ่อเสียผัวให้ดอก
หาผัวให้ ว่าว่ามันจะว่าถือกาคอยคอยหาเองดอกมันจะถือข้างคอย แต่ที่หามาหวานหวานชิวกับก้อกัน
เอามัดมัดจำไว้สามสิบบาท
เอามันกันไว้เอา
เมื่อนกับพักแล้ว
มันกันไว้สามสิบบาท
ร่างกระเตกซึ่งกระไดสาม
ไอ้ยังไอ้ยังก่อน
ร่างกระเตกซึ่งกระไดสามสี่
โอ้ย
เอ้ยพี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้ง
โทษเนาะ
เพราะมันมาซื้อสองสามมือมานี่ห้อยแตกมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย มาเนี่ย เอาไม่ต้องห้อยแตก
เออพอย่อไหมนี่
นี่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 
พอย่อไหมนี่พอย่อไหมนี่
นี่
มาทางสิว่าจิไม่เห็นเขาเขาแตกเลยจะมาหาโมมี่บาจะสัตว์จักสิ แม่แตกแม่แตกแล้วก็จะได้รับผิดชอบได้เดี๋ยวมานางแบบนี้
เมียบอ คือใจรับผิดชอบเนาะมันแตกตะเกาแหม
อ๋อ
พี่น้องตัดสินแนวตัดสินคอมเมนต์เนี่ยเอา
เออ
พิมพ์มาเลยเอาพิมพ์มาเลยเสียว่าจะไหนเอาคอมเมนต์น้อย
แล้ว
น้อยเอาคอมเมนต์เป็นที่ตัดสินนะ
เสียงกับเสียงแตกเลย
ให้ผิดไปถือแน่นอน
แต่พี่น้องที่ตัดสินใจพี่น้องกันที่หูตัวมาผู้ใดผิด
เออ เอาเป็นตะเหลือใจเลยพอ
บ่บ่ผิด
พอว่าผิดยืนยันว่าไม่ผิดใช่ไหม
บ่ผิด
อ่าโอเค
เบิ่งคอมเมนต์เลย
อ่ะ รอดูคอม
เออเนอะอ่านคอมเมนต์เสียเลย
แอนเขาเปลี่ยนใจเลยค่ะ
เออ
เออ
โอเคจบ
เจอกัน
ขึ้นแล้วเลยมัน
อันคอยแพ้คอยจะเป็นผู้ชายแค่มือหนึ่ง
ใช่ป่ะ
อันคอยแพ้คอยจะเป็นผู้ชายแค่มือหนึ่ง
เออ
ได้